มาครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จะพามาประกอบนะครับตัวแท่นแบตนะครับของ ตัว osuka นะครับเพื่อต่อกับหลอดไฟขั้ว E27 ครับเพื่อนๆนะขั้นตอนแรกนะครับเราก็ได้ชิ้นส่วนนะครับตัวอะแดปเตอร์นะครับหรือตัวแท่นแบตนะครับตัวนี้ เราก็จะเอาตัว ขั้วบวกนะครับไปต่อกับตัวสวิตช์นะครับตัวนี้ครับขั้วบวกไปต่อกับสวิตช์นะครับ แล้วก็เอาไปใส่กับตัว ขาของขั้วบวกของอะแดปเตอร์นะครับนี่ครับตามภาพเลยครับนี่ ดูรูปไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ก็จะใส่ตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับสวิตช์นะครับมาใส่ตรงขาขั้วบวกนะครับ ไอตัวขาอะแดปเตอร์มันจะมีขั้วบวกนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมาต่อเข้ากับขั้วบวก นะครับ อันนี้คือเราจะต่อขั้วบวกเข้าไปที่สวิตช์นะครับแล้วก็เข้าไปที่ขาหลอดของขั้วบวก นะครับบวกเข้าบวกหมดเลยนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะมี3เส้นนะครับ เนี่ยครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับส่วนหลอดจะใช้ก็จะเป็นตัวหลอด DC นะครับ12 โวลต์ถึง85 โวลต์นะครับนี่ ส่วนอีกขั้วหนึ่งฝั่งนู้นนะครับจะเป็นขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็จะวิ่งไปที่ขั้วหลอดของขั้วลบนะครับเพื่อนตามภาพเลย นี่ครับเมื่อกี้เราบัดกี มาที่สวิตช์แล้วครับก็อีกขาหนึ่งของสวิตช์นะครับก็คือเป็นเส้นเดียวกันแหละครับสวิตช์ตัวนี้มันจะเป็นแค่สวิตช์ตัดต่อ นะครับ เราก็จะใส่สายไฟนะครับมาบัดกีอีก ข้างหนึ่งนะครับเพื่อที่จะวิ่งไปที่ ขั้วบวกนะครับของขั้วหลอดนะครับหลอดมันจะมีขั้วลบ กับขั้วบวกนะครับไอตัวขาหลอดนะครับให้เรา ติดตั้งให้มัน ให้ตรงนะครับให้เราเช็คขั้วก่อนนะครับตัวนี้มันจะต่อสลับกันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นไฟ DC นะครับเนาะนะครับหรือเป็นไฟกระแสตรงนะครับตัวนี้ นะครับ ไอหลอดไฟตัวนี้นะครับมันจะใช้กับหลอดไฟ ไฟบ้านไม่ได้นะครับหรือไฟ AC ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่มีตัวแปลงนะครับอันนี้คือมันจะเป็นเราใช้ตรงกับแบตนะครับแบตของ osuka ได้เลยนะครับฐานตัวนี้นะครับเป็นฐานของ osuka นะครับใส่ตรงรุ่นนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะใส่กับขั้ว นะครับตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ อันนี้ผมจะบัดกีนะครับบางคนไม่อยากบัดกีใส่เป็นพวกชุด หางปลาหรืออะไรก็ได้นะครับตัวคีบก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่อยากให้แข็งแรงขนาดไหน นะครับก็จะบัดกีนะครับตรงนี้ มีด้วยกันทั้งหมดตรงนี้นะครับแค่นี้เอง3เส้นนะครับแล้วก็เอาไปประกอบกับตัว ชุดอะแดปเตอร์ของมันนะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนไอตัวขั้ว E27 นะครับ E27 เนี่ยผมจะล็อกด้วยน็อตนะครับ นี่ครับไอบนอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับมันก็จะมีรูนะครับรูใส่สวิตช์นะครับแล้วก็ รูข้างบนนะครับเอาไว้ไปต่อกับตัวขั้วหลอดนะครับ นี่ครับ สายไฟ2เส้นมันจะมาปักกับตรงสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นสายไฟเส้นเดียวแหละแต่มันมีต่อไฟเข้าแล้วก็ต่อไฟออกนะครับตรงสวิตช์ตัวนี้เป็นแค่สวิตช์มันตัดต่อ นะครับส่วนอีกขั้วลบก็ฝั่งขานะครับอะแดปเตอร์ก็ต่อมานี้ นะครับขึ้นข้างบนนะครับเนี่ยเข้ากับขั้วหลอดนะครับเราก็จะประกบเข้ากันนะครับลักษณะนี้ เนี่ยครับ ไอตัวแท่นอะแดปเตอร์นะครับมันจะพอดีนะครับพอดีเลยนะครับแท่นอะแดปเตอร์นะครับนี่ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดมันจะมีหลังจากยึดเสร็จนะครับนี่เราก็จะใส่ขั้วหลอดอย่างนี้ นะครับ ขั้วหลอดเราจะบัดกรีหรือหมุนน็อตเอาก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผมจะหมุนน็อตนะครับมันง่ายนะครับตัวนี้ เราก็จะใช้ไขควงนะครับ หมุนนะครับน็อตยึด นะครับตัวอะแดปเตอร์นะครับตัวอะแดปเตอร์มันจะแถมน็อตมาให้นะครับ2ตัวนะครับ จะเป็นน็อตบล็อกนะครับอย่างนี้ นะครับ ส่วนช่องอะแดปเตอร์นะครับจริงๆก็คือตัวช่องอะแดปเตอร์มันก็จะเป็นช่อง มันจะมีช่องระบายอากาศอยู่นะครับแล้วก็เป็นช่องเหมือนกับว่าใส่ USB ใส่อะไรเพิ่มนะครับแต่ตัวนี้คือเราไม่ได้ใส่พวกช่อง USB นะครับเราจะใช้แค่ว่าเป็น ขั้ว E27 เฉยๆนะครับเป็นขั้วหลอดไฟนะครับ เนี่ยครับเราจะต่อขึ้นมานะครับก็จะมีสายบวกกับสายลบเข้ามานะครับเราต่อให้ถูกจุดนะครับ สายบวกก็ไปวิ่งไปที่ขั้วบวกสายลบก็วิ่งไปขั้วบวกลบนะครับ สาเหตุนะครับวัตถุประสงค์ที่ผมทำคือตัวนี้นะครับบางที เราไปทำงานที่แบบไม่มีแบตนะครับในกลางทุ่งนานะครับมันไม่มีอะไรพกไปนะครับสมมติว่าเรามีosukaตัวหนึ่งนะครับแบต2ลูกเนี้ยเราก็ใส่ด้วยกันได้นะครับสลับกันได้นะครับมันสะดวกรวดเร็วเพื่อนๆนี่ครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหลอดไฟเนี่ยมันใช้กับหลอดไฟบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ทำตัวแปลงนะครับ แต่ถ้าจะใส่ได้ต้องมีตัวแปลงนะครับแต่นี้ผมจะใช้เป็นหลอด DC นะครับหลอดกระแสตรงเลยนะครับเนี่ยเหมือนในรูปที่ผมใส่ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นะนี่ผมยังไม่ได้ยึดน็อตนะครับผมใส่ให้ดูเฉยๆ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะครับเราก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วค่อยยึดน็อตนะครับหรือจะใส่กาวก็ได้นะครับ แต่เคสนี้ผมจะยึดน็อตนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็ตรงขั้ว E27 นะครับก็จะมี รูน็อตเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด นะครับนี่ ปิดเปิดได้นะครับตรงนี้นะครับ ส่วน ตัวขั้วหลอดตัวนี้นะครับ นี่ครับผมจะจัดให้มันตรงนะครับหลังจากผมล็อกน็อตแล้วนะครับผมก็จะจัดให้มันตรงแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป นะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้จะเป็นขั้ว สายอ่อนนะครับต่อเข้าอย่างนี้นะครับก็คือในกรณีที่ว่าเราต้องการมุมองศาที่มัน แคบๆนะครับมันหมุนได้380องศานะครับตัวนี้นะครับมันจะดัดง่ายนะครับดัดได้หมดนะครับไปมุมไหนก็ได้ นะเวลาเราทำงานใน ช่องแคบๆอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถเอาไฟเข้าไปได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไป ยุ่งยากกับมันนะครับเนาะ หรือบางคนอาจจะใช้อ่านหนังสือใช้ทำอะไรนะครับใช้ได้หลากหลายนะครับเวลาไฟในบ้านดับนะครับอะไรพวกนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับถ้าใครมีเหมือนกับเรามีอุปกรณ์ osuka แล้วยิ่งแบต osuka เนี่ยมันใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์ของตัวมันเลยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้หายห่วงเลยครับมีพกติดบ้านไว้นะครับได้ใช้แน่นอนนะครับผม 100% เลย เพื่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะใช้น็อตนะครับหมุนใช้สกรูหมุนนะเพื่อน นะครับจริงๆสว่าน osuka ผมก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่า ตัวนี้กลัวว่าหมุนไปแล้วเหมือนว่ามันแรงเกินนะครับมันจะทำให้ตัวแท่นนี้มันเสียหายได้เพื่อน ครับและอีกอย่างคือลืมนะครับลืมไม่ได้เอามานะ ตัวบล็อกสว่านนะตัวนี้ นี่ก็ใช้มือหมุนนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่เพื่อนนะครับ เนี่ยบางทีก็ เราก็ใส่น็อตยาวน็อตสั้นแล้วแต่เราจะสะดวกสบายนะครับอันนี้คือผมจะเจาะให้มันเป็นรูไว้ก่อนนะเพื่อนนะครับ หลังจากขันน็อตเสร็จนะครับนี่ก็จะแน่นหนาประมาณนี้ นี่ครับก็จะมีขาข้างล่างอย่างนี้นะครับไอช่องนี้ที่ว่าโบโบนะเป็นช่องตัวนี้นะครับมันจะโล่งอย่างนี้นะครับมันไม่มีอะไรปิดนะ มันจะมีแค่สวิตช์ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแท่นที่ซื้อมาประกอบนี่ครับหลอดไฟที่ผมบอกนะครับตัวนี้ผมใช้15วัตต์นะครับจริงๆใช้กี่วัตต์ก็ได้นะเพื่อนนะครับผมใช้15วัตต์ นะครับนี่ครับเป็นหลอดไฟ DC นะครับ12โวลต์รับไฟอยู่ที่12โวลต์ถึง85นะครับ นี่ครับผมก็จะใส่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับสวยงามเพื่อนๆนะครับเราจะใส่ตัว ข้องอ380องศานะครับเป็นข้อต่อก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะใช้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนี่ครับตัวนี้ก็ได้นะครับ สวยงามครับเพื่อนๆนี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับสวยงามครับปรับได้นะครับปรับได้หมุนได้นะครับ380องศาเลยเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็ทิ้งคอมเมนต์ได้นะเพื่อนๆนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะ เพื่อนๆนะครับ ถ้ามีเวลานะครับจะเข้ามาตอบนะเพื่อนนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะมาตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเพื่อนๆนะครับแท่นตัวนี้ใช้ได้กับแท่น osuka เท่านั้นนะครับนี่ครับผลงานก็ประมาณนี้นะครับลองมาเปิดไฟดูเพื่อน ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับเพื่อนนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ นะครับ เราลองหมุนให้ดูก่อนนะครับว่ามันถอดประกอบยังไงนะไอเซตนี้นะครับ โยกได้นะเพื่อนนะครับหมุนได้นะครับแต่เวลาหมุนนะครับตัวนี้ตัวแท่นมันจะหมุนตามด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะหมุนออกนะถ้าเราจับนิดนึงนะครับเนาะ ไม่ใช่ตัวแท่นมันหมุนตามนะมันจะเป็นตัวขั้วหลอดนะครับเหมือนกับว่าเราคิดมันคิดว่าเราหมุนออกเนี่ยนะครับมันอยู่นอกนี้ ส่วนเราจะใช้ตัวหลอดเดียวอย่างนี้แล้วก็จะใช้แบบนี้เลยด้วย นี่ครับ ง่ายๆเลยครับเพื่อนนี่ครับสะดวกสบายนะครับ นี่ครับโอ้โหพกติดตัวพกติดกระเป๋าได้สบายสบายเพื่อนนี่ครับ นี้ผมจะใส่ตัวข้ออ่อนนะครับ ดูข้ออ่อนนี้380องศานะครับหมุนได้นะครับตัวนี้ นี่ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจคนไหนสนใจทำนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนๆนะครับ หรือใต้คลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ พิกัดก็คืออุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้สามารถพลิกแพลงได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ อันนี้คือผมทำให้ไว้เป็นพอเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ก็สว่างนะครับ ผมว่าสว่างสว่างเลยแหละเพื่อนๆนะครับ เราปิดไฟนี่ใช้หลอดนี้ตัวเดียวเอาอยู่เพื่อนๆนะครับนี่แล้วก็แล้วผมว่ามันไม่กินตาด้วยนะครับ ตัวนี้หลอดไฟพวกนี้นะครับ มันใช้แล้วมันสว่างตาดีเพื่อน นะครับ นี่ครับคลิปนี้เพื่อนๆได้เห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม